โค้ชครับพูดถึง เกมวันนี้หน่อยครับ
Well, today is a very good option to learn for our players. We played against a very tough opponent like Vietnam under 21. They are a little bit older than us, but we kept the control of the game. We created many chances. We couldn't score, so we have to learn from this.
ครับผมสำหรับเกมวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเป็นโจทย์ให้ผู้เล่นได้เรียนรู้นะครับเราในการที่จะเล่นกับคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างมีศักยภาพนะครับอย่างเวียดนามนะครับที่ใช้ชุด U21 นะครับแต่เราก็ค่อนข้างทำได้โอเคนะครับสามารถที่จะครองเกมสร้างโอกาสได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับก็มีโจทย์ต่างๆที่ให้ไปเรียนรู้จากเกมนี้ครับผม
ครับ
พูดถึงประสิทธิภาพเกมรุกของทีมนะครับที่วันนี้ค่อนข้างอาจจะดูมีปัญหาสักนิดหนึ่งครับ
Mention about the attacking today, offensive.
Yeah, we created chances, especially in the second half we played better. In the first half we were a little bit too rushed. We had a very clear chance from Ton, but in the second half I think we dominated better the game. We played better, we were more calm on the ball. And we have to keep this as a good example for if we meet them in the final, hopefully to be able to play like this 90 minutes.
โอเคครับก็ในส่วนของครึ่งแรกนะครับโอเคในเรื่องของเกมรุกเร่งไปหน่อยนะครับมุไปหน่อยนะครับแต่ในครึ่งหลังสามารถปรับมาทำได้ดีขึ้นนะครับสามารถครองเกมได้เพราะว่าผู้เล่น เวลาเข้าครองบอลแล้วค่อนข้างที่จะใจเย็นนะครับแล้วก็สร้างโอกาสได้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญที่จะต้องไปทำการบ้านกันนะครับถ้ามีโอกาสที่จะเจอเขาอีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศนะครับซึ่งหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหวังว่าจะเล่นได้แบบในครึ่งหลังทั้ง90นาทีครับ
ครับ ตัวโค้ชมองว่าวันนี้ที่เราไม่สามารถเก็บแต้มได้เพราะอะไรครับ
That we cannot gain any point, which is the main point.
Yeah, the main point is that we didn't score the 4 or 5 clear chances that we had. I'm not concerned because it's part of the learning process, but I'm proud of how our players fought until the end. We didn't give up and we didn't play with the time. We wanted to win. We knew that the draw or losing 1-0 will qualify, but we wanted to win, honestly. And we did everything. We took a lot of risks because we wanted to play offensively and to create chances. We created, but we couldn't score. We have to learn from this from the final round.
ครับผมก็จุดสำคัญวันนี้ที่ไม่สามารถชนะได้นะครับคือ การเปลี่ยนโอกาสที่เราสร้างโอกาสได้ค่อนข้างที่จะจะแจ้งเลยไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นประตูได้นะครับแต่ในส่วนนี้ทางโค้ชบาและทีมงานนะครับก็ไม่ได้กังวลมากนักนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้สำหรับ ผู้เล่นนะครับฉะนั้น เราจะต้องกลับไปทำการบ้านกันนะครับในหัวข้อนี้นะครับในการที่จะสร้างโอกาสได้แล้วในการจบสกอร์ครับซึ่งวันนี้นะครับขอพูดถึงเกมนิดนึง เราพยายามที่จะชนะนะครับเราโหมใส่เขาพยายามที่จะชนะเรารู้ เรื่องของสถานการณ์เราดีว่าโอเคนะครับเราแพ้หรือแม้กระทั่งเก็บได้แต้มเดียวเราก็เข้ารอบแล้วแต่วันนี้เราต้องการที่จะชนะจริงๆครับแล้วเราก็ทำสร้างโอกาสแล้วก็โหมใส่เขา แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโอกาสได้นะครับ
ครับหลังจากนี้ครับจะมีแมตช์วันเว้นวันเลยครับตรงนี้โค้ชมองไงบ้าง
After this game we have a game every 2 days, so how we plan it?
Yeah, now will be very important the work of our doctor, of our physios, of our fitness coach to recover the players as soon as possible. From now we have to think about the semi-final game. We will try to get the victory and to qualify for the final. So yeah, that will be the target.
ครับผมหลังจากนี้โปรแกรมค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเตะวันเว้นวันเลย ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับทีมงานหลังบ้านนะครับ ก็เป็นทีมแพทย์แล้วก็ทีมงาน physio หรือว่าฟิตเนสที่ทีมฟิตเนสโค้ชที่ดูแลเรื่องสมรรถภาพนะครับจะต้องวางแผนร่วมกับทีมงานโค้ชนะครับในการวางแผน recovery ให้ดีให้ฟื้นตัวให้ได้ เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะพร้อมในการเล่นในรอบรองชนะเลิศซึ่งตอนนี้ทีมงานโค้ชก็เริ่มที่จะมองแล้วก็วางเป้าหมายสำหรับรอบวิธีการเล่นในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าจะสามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้ครับ
ทางนี้อยากให้โค้ชฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
Say something to fan.
I think the fans today, they have to be proud of how our players played 90 minutes without fear, trying to create chances. It's a pity and we are so sorry because we couldn't score and we couldn't get even a point against Vietnam that we know that is a rival for us. So what we have to do now is to think in positive and try to hope to work well in the semi-final, to meet them again in the final and beat them.
ครับผมก็สำหรับสิ่งที่จะฝากสำหรับแฟนวันนี้หวังว่าจะ ภูมิใจในตัวผู้เล่นน้องๆทุกคนนะครับที่สามารถที่จะ แสดงศักยภาพเล่นได้เต็มที่ในตลอดทั้งเกมนะครับแสดงความไม่กลัวเลยในการที่จะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่ง เรา คาดหวังว่าอยากให้ภูมิใจในจุดนี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถที่จะชนะได้ เพราะว่าทางทีมทุกๆ คนเลยรู้ว่า ทางทีมชาติเวียดนามเป็นคู่แข่งที่สำคัญขนาดไหนสำหรับเรานะครับฉะนั้น ก็จะต้องกลับไปทำการบ้านนะครับ เพื่อที่ทำผลงานในรอบรองให้ดีที่สุด และหวังว่าจะไปเจอกับเขาอีกครั้งในนัดชิงนะครับ แล้วหวังว่าจะเอาชนะพวกเขาได้อีกครั้ง